กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เราจะทำให้หุ่นของเราเนี่ยเดินโดยเกาะเส้นนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยครูแตนให้นักเรียน วัดค่า ของสี นะคะ แล้วจดไว้ทั้ง Sensor ซ้ายและ Sensor ขวา เราจะเอาค่าตัวเลขตรงนั้นนะคะ มาใส่ในโปรแกรมของเรานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปที่ Google Site ของครูนะคะ จากนั้นไปที่เพิ่มเติมเลือก KidBright Robot Advanced นะคะ ก็ถ้าใครยัง ทำไม่ได้หรือจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ Robot Sensor Left นะคะ การหาค่า แสงของ Sensor ด้านซ้ายกับ Robot Sensor Right ก็คือ Sensor ด้านขวา เราจะต้องได้ทั้งสองค่านี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ ดูสไลด์นะคะ สไลด์นี้โค้ดที่เราจะใช้คือโค้ดนี้ค่ะ โค้ดนี้เลย การเกาะเส้นสั่งให้ทำงานหลังจากกดสวิตช์2แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตามโค้ดนี้เลย แล้วก็ทำตามโค้ดนี้เลยนะคะ เด็กๆเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาที่โปรแกรม KBIDE ของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็คือ plugin KB Extend นะคะ จากนั้นก็ ประกาศ KB Extend ก่อน พอประกาศ KB Extend แล้วเนี่ย เราก็ใช้ loop นะคะ เราจะใช้เงื่อนไขคือเราจะใช้คำสั่ง repeat วนนะคะ จากนั้นให้กดสวิตช์1ก่อน โทษทีนะคะ กดสวิตช์2นะคะ พอกดสวิตช์2แล้วเนี่ย ให้ทำอะไรนะคะ เราก็ ขอเป็น ตัวนี้ละกันนะคะ LED 16x8 print นะคะ เพราะว่าเราใช้แค่ S2 ก็พิมพ์คำว่า S2 ลงไป จากนั้น เราก็ใช้แสดงผลต่อก็คือครูแตนขอเป็น LED score แล้วกันนะคะ Display เป็นตัวนี้นะคะครูแตนก็ใส่เลยค่ะ run ให้หุ่นเดินนะคะ จากนั้น time delay ครูแตนใส่ 500 millisecond เสร็จแล้วค่ะ บล็อกแรก ตัวต่อมา เราจะต้องเอา Sensor ของเราไปทำงานใน loop ให้ได้นะคะ เราก็จะเลือกเงื่อนไข เพราะมีทั้ง Sensor ซ้ายและก็ Sensor ขวา เงื่อนไขของเราก็จะมีอยู่ 2 เงื่อนไขนะคะ ไปที่ logic เลือก if ตัวนี้นะคะ เอาเริ่มทีละเงื่อนไขนะคะ ก็ logic เพราะว่าเราเอาแสงนะคะ แล้วก็ Sensor แสงของเราด้านซ้ายนะคะ ก็เป็น analog read ใส่ลงไป ด้านซ้ายน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่า ค่าที่เราจดไว้คลิปที่แล้วนะคะ ก็คือ 705 705 นะคะ จากนั้นให้ทำอะไรนะคะ เราจะให้หุ่นของเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ไปที่มอเตอร์ มอเตอร์ turn left ครูแตนขอ 50% นะคะ ให้เดินช้าๆ เราจะได้เห็นว่าหุ่นของเราเดินอย่างไรเนาะ จากนั้นก็ขอช้าๆ เดินไม่เยอะนะคะ ก็ 10 delay มี 10 millisecond นิดเดียวนะคะ อย่างนี้ Sensor ด้านซ้ายเรียบร้อย เราก็เพิ่มเงื่อนไขไปก็คือ else if นะคะ เสร็จปั๊บ เราก็ใส่ logic เหมือนเดิม เอามาวาง KB_Exten ไปที่ analog read ค่าที่เราเลือกคือด้านซ้ายไปแล้วก็ไปด้านขวาก็ A216 น้อยกว่า ค่าที่เราใส่ก็คือ 750 นะคะ ให้ทำอะไร มอเตอร์ turn right นะคะ แค่ 30% พอไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นก็ time delay แค่ 10 วินะคะ เงื่อนไขเราครบละ2นอกเหนือจากนั้นทำอะไร ก็ else ค่ะ ไปที่ else นอกเหนือจากนั้นให้ทำอะไร นอกเหนือจากนั้นเราก็จะให้มอเตอร์ของเราเนี่ยเดินหน้านะคะ move forward ขอ speed 30 เหมือนเดิมนะคะ time delay ขอเป็น 10 นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราเอาโค้ดนี้ไปโค้ดกับหุ่นดูนะคะ เดี๋ยวครูแตนขอต่อหุ่นแป๊บนึงนะคะ จากนั้นก็เช็ค setup board ก่อน จากนั้นกด compile เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หุ่นของเราเดินได้หรือไม่นะคะ หลังจากเราโค้ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราบอกว่าถ้ากด เห็นไหมคะ ข้อความขึ้นคือ S2 กดสวิตช์2พอกดสวิตช์2แล้วเนี่ย จะขึ้นคำว่า run แล้วหุ่นของเราก็จะเดินเกาะเส้นนะคะ ตามค่าแสงที่เราตั้งไว้ ลองดูกันนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าหุ่นของเราเนี่ยเกาะตามเส้นเลยนะคะ เดินตามเส้นแบบนี้เลย เราจะใช้ speed ไม่เยอะนะคะ เพื่อให้หุ่นของเราเนี่ยค่อยๆเดินนะคะ แบบนี้ จะเห็นว่าถ้าเราใช้คำสั่ง print เนี่ย มันจะไม่ครบ เราอาจจะใช้ LED scroll ก็ได้นะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะสั่งให้หุ่นเมื่อเจอเส้นตัดเนี่ย เราจะให้หุ่นเดินแบบไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เมื่อเขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้หุ่นของเราเนี่ยใช้งานโดยใช้ฟังก์ชัน เพราะว่าฟังก์ชันมันจะสั้นกว่านะคะ ถ้านักเรียนไม่ใช้ฟังก์ชันเนี่ย โค้ดนักเรียนจะยาวมาก คลิปหน้าเรามาดูกันว่าถ้าใช้งานฟังก์ชันแล้วมันจะเป็นอย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ